ไม่มีชื่อของผู้เขียนปรากฏภายในพระธรรมลูกา แต่มีหลักฐานที่เชื่อถือได้จำนวนมาก สนับสนุนว่าลูกาเป็นผู้เขียนพระธรรมเล่มนี้และพระธรรมกิจการ ทั้งภาษาและโครงสร้างของทั้งสองเล่มบ่งบอกว่าผู้เขียนเป็นคนเดียวกัน ลูกาอาจจะเป็นชาวต่างชาติโดยกำเนิด มีความรู้วัฒนธรรมกรีกดี มีอาชีพเป็นหมอ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับเปาโลหลายครั้งตั้งแต่การเดินทางประกาศครั้งที่สอง จนถึงเมื่อเปาโลติดคุกครั้งแรกที่กรุงโรม และเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่ยังคงอยู่กับเปาโลขณะที่คนอื่นได้พากันทิ้งไปหมด พระธรรมลูกานำเสนอพันธกิจและคำสอนของพระเยซู ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจเรื่องวิถีแห่งความรอด ขอบเขตของพระธรรมเล่มนี้ครอบคลุมตั้งแต่การประสูติจนถึงการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อย่างสมบูรณ์ การจัดเรียงเนื้อหาเป็นระบบระเบียบและต้องการสื่อสารกับทั้งคนยิวและคนต่างชาติ การเขียนมีลักษณะให้รายละเอียดทางประวัติศาสตร์ รวมทั้งความเข้าใจเรื่องของพระเยซูและผู้ที่อยู่รอบพระองค์ที่ละเอียดอ่อนและมีชีวิตชีวา แม้ลูกาจะทราบดีว่ามีหลายคนได้เขียนเรื่องราวของพระเยซูขึ้นมาแล้ว แต่งานเขียนของเขาก็ไม่ได้แสดงให้เราเห็นว่าเขาพึ่งพาบันทึกเหล่านั้น ลูกาสืบค้นและเรียบเรียงเอง ภาษาที่ลูกาใช้แตกต่างจากพระธรรมเล่มอื่น และบางเรื่องก็มีเฉพาะในงานเขียนของเขา แสดงว่าเป็นงานเขียนที่อิสระไม่ได้อิงกับผู้ใด แม้จะใช้แหล่งข้อมูลเดียวกันบ้างก็ตาม สิ่งที่โดดเด่นคือการบันทึกคำสอนต่างๆของพระเยซู ซึ่งประกอบด้วยคำอุปมา ยี่สิบเอ็ด เรื่องจากทั้งหมด ยี่สิบแปด เรื่อง แต่มีการบันทึกการอัศจรรย์เพียง ห้า เรื่องเท่านั้น ประเด็นหลักของพระธรรมคือภาพความเป็นเมสสิยาและพันธกิจของพระองค์ โครงเรื่องในหนังสือลูกา คำประกาศการเสด็จมาของพระองค์ กำเนิดยอห์นผู้ให้บัพติศมา การประสูติและวัยเยาว์ของพระเยซู ผู้ที่มาก่อนพระองค์ พระเยซูรับบัพติศมา ลำดับวงตระกูลของพระองค์ พระเยซูถูกมารทดลอง เริ่มต้นพันธกิจในกาลิลี เดินทางครั้งแรกในกาลิลี ข้อพิพาทเรื่องวันสะบาโต ทรงเลือกสาวกสิบสองคน คำเทศนาบนที่ราบ การอัศจรรย์ในคาเปอรนาอุมและนาอิน การสอบถามของยอห์นผู้ให้บัพติศมา พระเยซูกับพวกฟาริสี เดินทางครั้งที่สองในกาลิลี คำอุปมาเรื่องอาณาจักรสวรรค์ เดินทางไปยังอีกฟากของทะเลกาลิลี เดินทางครั้งที่สามในกาลิลี สู่ชายฝั่งตะวันออกของทะเลกาลิลี สู่ซีซาริยา ฟิลิปปี เดินทางผ่านสมาเรียไปยังยูเดีย พันธกิจของสาวกเจ็ดสิบสองคน คำอุปมาเรื่องชาวสมาเรียใจดี พระเยซูที่เบธานีกับมารีและมาธา สั่งสอนในยูเดีย พันธกิจในเพเรีย ประตูแคบ คำเตือนให้ระวังเฮโรด ที่บ้านของฟาริสี ราคาค่างวดของการเป็นสาวก คำอุปมาเรื่องแกะหลงเหรียญหายและบุตรที่หลงหาย คำอุปมาเรื่องผู้ดูแลเจ้าเล่ห์ เศรษฐีกับลาซารัส คำสอนต่างๆ ทรงรักษาคนโรคเรื้อนสิบคน การมาของอาณาจักรพระเจ้า หญิงม่ายผู้ไม่ลดละ ฟาริสีกับคนเก็บภาษี พระเยซูกับเด็กเล็กๆ ขุนนางผู้ร่ำรวย พยากรณ์เรื่องการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ขอทานตาบอดมองเห็น พระเยซูกับศักเคียส คำอุปมาเรื่องเงินสิบมีนา เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต ชำระพระวิหาร ข้อพิพาทสุดท้ายกับผู้นำยิว คำสอนบนภูเขามะกอกเทศ อาหารเย็นมื้อสุดท้าย พระเยซูอธิษฐานในสวนเกสเซมานี พระเยซูถูกจับกุม พระเยซูถูกไต่สวน การตรึงที่ไม้กางเขน การคืนพระชน พันธกิจหลังจากการคืนพระชน การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์